สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมนาย justinated แล้วก็น้องโยอิมิยะพาเพื่อนๆมาทัวร์ quest กันอีกแล้วนะครับอ่านะครับ ซึ่งไอตัวเอออย่าเรียกว่า quest เลยละกันเรียกว่าเป็นกลไกแล้วกันนะครับไอตัวกลไกที่ว่าเนี่ยนะครับมันอยู่ระหว่าง สอง เกาะนี้ทุกคนนะครับชิริโคโรพีกับตัวของชิไรชายนะครับบริเวณด้านใต้นี้มีกลไกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับหนึ่งกลไกที่เราได้พาเพื่อนๆไปดูแล้วนะครับ นั่นก็คือในส่วนของกลไกที่เป็น เจ็ด กระดานหินนะครับ ซึ่งถ้าเรารวบรวมครบทั้ง เจ็ด กระดานแล้วเนี่ยนะครับ แล้วเราสามารถเอามารวมกันที่บริเวณตรงของ เอ่อวิหารตรงนี้ได้นะครับ เราก็จะได้ตัวของกล่องนะครับ ซึ่งอันนั้นก็เป็นผ่านมาแล้วเนาะนะครับ ในบริเวณวิหารข้างใต้ตรงนี้นะครับ ยังมีอีกหนึ่งกลไกที่น่าสนใจนะครับ ก็คือบริเวณในห้องนี้นั่นเองนะครับห้องนี้มันจะเดิมทีมันจะมีซิลลี่อยู่หนึ่งตัวทุกคนนะครับ ซึ่งถ้าใครที่เเดิน quest หลักเนี่ยก็จะพาซิลลี่ไป ไว้ตรงนู้นเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าแต่ว่านอกจากที่ห้องนี้จะมีซิลลี่อยู่นะครับ มันยังมีกลไกอื่นซ่อนอยู่ในนี้อีกด้วยนะครับอ่ามันคืออะไรนี่เลยทุกคนนะครับ ถ้าทุกคนลองสังเกตที่กำแพงเห็นปะ นะครับ ถ้าทุกคนลองสังเกตที่กำแพงจะเห็นดวงดาวอยู่นะครับ เมื่อก่อนเนี้ยก่อนที่ก่อนที่มันจะเป็นสีทองทองแบบนี้นะครับ มันเป็นสีเทาๆมาก่อนนะครับ ซึ่งการที่มันจะเป็นสีทองแบบนี้ได้นะครับ มันจะต้องใช้ตัวของไข่มุกที่มีรูปร่างเหมือนดวงดาวอ่านะครับ ซึ่งไอตัวไข่มุกที่มีรูปร่างเหมือนดวงดาวตรงนี้นะครับ มันหามาได้ยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับผม เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้อยู่ในที่ที่มีการเก็บตัวของไข่มุกที่มีรูปร่างเหมือนดวงดาวไว้แล้วเรียบร้อยนะครับผมแน่อยู่ตรงนี้เลยนะครับอ่าถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดูจริงๆแล้วบริเวณนี้มันก็เป็นบริเวณตรงหน้าวิหารนั่นเองนะครับเออเพื่อนๆอาจจะแปลกใจนะว่าอ้าวไหนบอกได้ว่าจะพาไปหาไข่มุกไงนะครับนี่แหละครับผมไข่มุกมันก็อยู่ตรงหน้าวิหารนี่แหละครับไม่ต้องไปไหนไกลเลยนะครับอ่าถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดูนะ มันจะมีจุดที่แตกต่างจากเกมของเพื่อนๆอยู่นะครับอ่าถ้าเพื่อนๆลองดูนะบริเวณตรงนี้โดยปกติแล้วนะครับของเพื่อนๆน่าจะเป็นตัวกำแพงที่เป็นกำแพงตันๆเนาะแล้วก็มีรูปนกอยู่ใช่ไหมครับบริเวณตรงนี้ก็น่าจะเป็นเช่นเดียวกันใช่ไหมครับอ่าแล้วก็ตรงทางลงทางเดินที่เป็นบันไดลงทางนี้นะครับอ่าตรงกำแพงนี้ก็น่าจะเป็นรูปนกเช่นเดียวกันใช่ไหมครับอ่าซึ่งนั่นแหละครับทุกคนนะครับไอ้กำแพงนี้มันซ่อนห้องลับไว้อยู่นะครับซึ่งการที่เราจะสามารถเปิดตัวของห้องลับนี้ได้นะครับเพื่อนๆจะต้องมีอุปกรณ์ที่เป็นนกขนนกสีม่วงๆทางด้านขวาล่างจอที่อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมนี่อันนี้เลยนะครับใช่ครับมันคืออันเดียวกับที่เราไปทำการเปิดตัวของรูปปั้นรูปนกสายฟ้านั่นเองนะครับถ้าเรามายืนใกล้ๆกับตัวของกำแพงที่มีรูปนกเหมือนกันเนี่ยนะครับเราสามารถกดตัว Z แล้วก็สามารถเปิดตัวของห้องลับนี้เข้ามาได้นะครับซึ่งภายในห้องลับนี้ก็จะมีพวกที่เป็นกล่องหีบที่มีตัวของไข่มุกที่มีรูปร่างเหมือนดวงดาวอยู่นะครับเพื่อนๆก็สามารถเดินเข้าไปเก็บได้ง่ายๆเลยนะครับสาม สามประตูทางเข้าสามไข่มุกนะครับผมเท่านี้เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็ได้ไข่มุกพร้อมแล้วครับ ทีนี้หลังจากที่เพื่อนๆได้ตัวของไข่มุกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็เอามาใส่ตัวของกำแพงได้เลยเนาะนะครับหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่เราทำการวางไข่มุกไปที่กำแพงนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือมันจะปรากฏเป็นตัวซีรีส์สามตัวทุกคนนะครับเป็นซีรีส์ธาตุสายฟ้าพุ่งออกจากตัววิหารไปยังที่ต่างๆบนเกาะนะครับซึ่งบริเวณที่อยู่ของซีรีส์เนี่ยจะเป็นไปตามรูปภาพที่อยู่บนกำแพงนี้เลยนะครับนี่บริเวณนี้เลยนะครับซึ่งถ้าใครจำรูปร่างเหล่านี้ได้ก็น่าจะคุ้นๆเนาะว่ามันเป็นบริเวณของภูเขาที่อยู่ในเกาะของเกาะซูรุมินี้เองนะครับมาดูซีรีส์ตัวแรกกันนะครับซีรีส์ตัวแรกนะครับจะอยู่ที่จุดนี้เลยเนาะชิริโคโรพีคตรงนี้เลยนะครับอ่าเพื่อนๆสามารถวาร์ปอ่ามาที่ตรงเกาะตรงนี้ได้เลยเนาะแล้วก็ทำการปีนขึ้นไปด้านบนตัวของภูเขานะครับจากนั้นก็เดินเอ่อก็บินตามตัวของซีรีส์ไปนะครับก็เพื่อนๆก็จะได้ซีรีส์ตัวแรกเรียบร้อยแล้วนะครับซีรีส์ตัวที่สองนะครับจะอยู่ในเกาะที่เอ่อถัดลงมาจากเกาะตัวของชิริโคโลพีคนะครับนั่นก็คือเกาะคันนานั่นเองนะครับอ่าตัวของซีรีส์จะอยู่บริเวณด้านบนตัวเกาะนี้นะครับอ่าวิธีการปีนเกาะนี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับวาร์ปมาที่วาร์ปตัว บริเวณด้านหน้าลานพิธีนะครับจากนั้นก็ค่อยๆเลาะเข้ามาภายในภูเขานะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยเพื่อนๆลองหาตัวของที่ใช้ในการเก็บตัวของอิเล็กโตรกรานัมนะครับที่ทำให้เราสามารถวาร์ปขึ้นมาบริเวณตัวของข้างบนได้นะครับอ่าเพื่อนๆก็ใช้ตัวของอิเล็กโตรกรานัมช่วยนิดนึงละกันในการบินขึ้นมาบนภูเขานะครับหรือถ้าใครสายถึกแล้วทุกคนสามารถปีนเขาได้นะครับผมลองมาแล้วนะฮะก็อันนี้แล้วแต่คนละกันนะครับอยากได้แบบไหนก็ลองเล่นดูได้นะครับเกาะอีกส่วนหนึ่งนะครับที่มีตัวของอิเล็กโตรซีรีส์เช่นเดียวกันนะครับก็คือเกาะตรงนี้นะเกาะตรงนี้ไม่ได้มีชื่อนะทุกคนทั้งนั้นก็นั่นแหละครับก็ปีนปีนขึ้นไปนะครับเป็นเกาะเล็กๆอันนึงนะเพื่อนๆก็ปีนขึ้นไปบริเวณยอดภูเขาเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ทำการตามตัวของอิเล็กโตรซีรีส์ไปเช่นเดียวกันนะครับทีนี้เราก็จะสามารถเก็บตัวของอิเล็กโตรซีรีส์ได้ครบทั้งสามอันแล้วนะครับซึ่งพอเราเก็บตัวของอิเล็กโตรซีรีส์ได้ครบทั้งสามอันแล้วเราก็จะได้ตัวของหีบสมบัติขนาดใหญ่นะครับซึ่งภายในนั้นก็มี primogem เยอะแยะไปหมดเลยครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับอีกหนึ่งกลไกภายใต้วิหารที่อยู่ระหว่างตัวของสองเกาะนี้นะครับ ซึ่งภายในวิหารนี้นั้นยังมีอะไรอีกมากมายเลยเนาะที่เรายังสามารถสำรวจได้นะครับอ่าเพียงแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ไปดูคลิปนะครับในส่วนของที่เป็นกระดานหินนะทั้งเจ็ดอันนะครับอย่าลืมไปดูกันด้วยล่ะจะได้ไม่พลาดตัวของ primogem ดีๆกันนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะเวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับสำหรับวันนี้ผมแล้วก็น้องโยอิมิยะขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปก็อย่าลืมติดตามรับชมกันละกันครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ
うつむいたこのでコトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな、目を開けてるのにまた怖いんだ。ようやけたなんだか寂しい未来は。